น้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
ครับสาธุครับท่านสุวิทย์ซาเบน้องบอล ผู้เดินมรรคในปฐมฌานเชิญครับอาการทางจิตของท่านเป็นยังไงบ้างครับสาธุ
ครับน้อมกราบสาธุครับน้อมกราบขอโอกาสครับ สำหรับอาการทางจิตของข้าพเจ้ารอบเมื่อคืนนะครับก็ ระหว่างนั่งสมาธิครับช่วงแรกก็ได้เกิดนิวรณ์ห้าครับเกิดองค์กามฉันทานิวรณ์ครับ ข้าพเจ้าได้ท่องดับสะเจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมครับ หลังจากนั้นได้เกิดอาการคันที่หน้าผากครับ ข้าพเจ้าท่องดับสะและสำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูกครับจนกระทั่งอาการคันได้หายได้เบาลงครับ แล้วก็นิวรณ์ห้าก็เริ่มสงบลงครับข้าพเจ้าจึงแผ่เมตตาครับสลับกับท่องดับสะครับ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมทำทั้งหลายให้บริบูรณ์ เกิดองค์วิตกวิจารครับข้าพเจ้าดับภาษา
พอ
กำลังต่อเนื่องต่อเนื่องครับ จนวิตกวิจารสงบครับเกิดมารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตครับ มารเข้าสิงกายผมครับเกิดอาการปวดร้าวที่หลังครับ เกิดทุกขเวทนาครับทำให้ข้าพเจ้าเกิดอาการขยับตัวเล็กน้อยครับ ข้าพเจ้าได้ชาร์จกำลังดับสะต่อเนื่องต่อเนื่องสลับกับแผ่เมตตาครับ จนกระทั่งอาการเริ่มสงบลงครับ ได้เกิดปิติครับ ผ่านไปสักพักใหญ่ๆก็เริ่มเกิดมารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตมีอาการร้อนครับแล้ว เหงื่อออกครับ แต่ข้าพเจ้าไม่ได้สนใจครับก็ท่องดับสะต่อเนื่องต่อเนื่องครับ ให้อาการสงบครับเกิดความเย็นครับ จนกระทั่งช่วงท้ายเริ่มมีอาการชาที่ขาครับคล้ายเป็นตะคริวครับข้าพเจ้าก็ได้ต่อสู้และสำรวมอินทรีย์ไว้อยู่ที่ปลายจมูกครับ ก็ดับสะต่อเนื่องต่อเนื่องจนนาฬิกาดังครบชั่วโมงครับน้อมกราบสาธุครับ
ครับสาธุที่ท่านได้แสดงธรรมมา รู้ไหมตรงไหนที่ต้องกลับไปแก้ไข
ข้าพเจ้ายังไม่รู้ครับ
งั้นสิ่งที่ท่านต้องกลับไปแก้ไขก็คือ การเดินมรรคเนาะอินทรีย์ไม่มีกำลังน้อย นะครับเพราะนั้นต้องการดับผัสสะระหว่างวันนี่แหละ ต้องกลับไปแก้ไขแล้วก็ เวลามานั่งสมาธิสิ่งที่ต้องสำรวมระวังที่สุดก็คือการขยับกาย ถ้าท่านขยับกายเมื่อไหร่จะทำให้เกิดอะไร
มารเข้าสิงครับผมนะครับท่านอาจารย์
เพราะนั้นก็จะเกิดทั้งระบบเลยทั้งนิวรณ์ห้า ทั้งวิตกวิจาร ทั้งปิติ และก็สุข เพราะฉะนั้นเขาเกิดทั้งระบบท่านเดินมรรคต่อไป ก็สู้เขาหน้ามืดเลยเอาอะไรไปสู้เขา เพราะฉะนั้นกำลังปกติก็สู้เขาไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเขาต้องทำให้ท่านมีการ ทำให้เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วความหยั่งลงแห่งน้ำรูปจึงมี นะครับ เมื่อมีแล้วเขาก็จะมาเล่นงานท่าน ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นสภาวะต่างๆเนี่ยท่านต้องใช้ความเพียรแล้วก็ต่อสู้ปวดเป็นปวดเจ็บเป็นเจ็บ จะเป็นอะไรให้มันเป็นไปอย่าไปขยับเขยื้อนสังขาร นะในกายสังขารนี้ถ้าท่านไปขยับเขยื้อนเมื่อไหร่ก็เป็นช่องของเขาทันที ช่องที่เขาจะมาเล่นงานท่าน นะเป็นช่องของมาร นะที่จะ มานำพา นะครับนำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ท่านวอดวายไม่ได้ให้เจริญนะ เพื่อให้ท่านช้าลงไปช้าลงไป จาก1 ปีก็เป็น2 ปี2 ปีเป็น3 ปี4 ปี5 ปีก็สุดท้ายครูบาอาจารย์ก็หน่าย ไม่เอาแล้ว สอนไม่ไหวเพราะไม่ทำตามไงครูบาอาจารย์บอกหนึ่งทำแค่หนึ่งนะท่านหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งก็ทำดีแล้วแต่ไม่อดทนอีก เห็นไหมไม่มีขันติบารมี อันหนึ่งนะหนึ่งอ่ะอดทนแล้วอดทนไม่มีสัจจะอีก ขาดสัจจะ ขอเข้ามาแล้วขอเข้ามาอีกแล้วก็กลับไปทำขอเข้ามาแล้วขอเข้ามากลับไปทำ เห็นไหม ใครทำใครเป็นคนสร้าง สตอรี่ทั้งหลายสร้างเรื่องทั้งหลาย ก็คือผู้เดินมรรค ไม่ได้รู้เรื่องเลยนะ แต่ผู้มีความเพียรต่างหากยังหลงในความเพลิน ยังหลงในแสงสีเสียง ยังชอบในการผุด ของมารที่เขาผุดขึ้นก็คือองค์วิตก แล้วก็ไหลตามเขา เห็นไหมครับมารก็จะต้องสิงท่านวันยังค่ำแล้วถามว่าถ้าทำถูกแล้ว มารจะสิงไหม นิวรณ์ห้าจะมาไหม วิตกจะเกิดไหมสุขจะเกิดสุขเกิดหมดทุกอย่าง แต่ท่านไม่แยแสไม่สนใจไม่เอาเขา พร้อมบรรลุธรรม เพราะนั้น การเกิดจึงควบคู่กันไปที่ปลายจมูกเหมือนกัน ท่านอยู่ปลายจมูกเขาอยู่ปลายจมูก ท่านเข้าไปในปฐมฌานเขาก็เข้าไปในปฐมฌาน แต่ขีดของเขาคือตั้งแต่อุเบกขาเขาเข้าไม่ได้ นอกนั้นเขาถล่มท่านได้หมดเลยเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์
เขาถล่มท่านได้ทุกเรื่องทุกราว ไม่มีเว้น สักเรื่องหนึ่งก็ไม่มีเว้น แต่สิ่งที่เขาเข้าไม่ได้คืออุเบกขาถึงครูอาจารย์ถึงบอกว่า ท่านต้องเดินมรรคไปถึงอุเบกขาและก็ไปท่องพระสูตร ถึงจะมีกำลังไปต่อต้านไปจัดการ แล้วก็ไปบรรลุธรรมตรงนั้นได้ และพระสาวกก็เดินทางแบบนี้หมด นะครับถ้าท่านยังไม่ถึงอุเบกขาท่านไม่ต้องห่วงหรอกท่านไม่มีทางเอาเขาลงหรอก เพราะฉะนั้นท่านจะเอาเขาลงก็ต่อเมื่อไรท่านสะสมอินทรีย์สะสมอินทรีย์สะสมให้มีกำลังด้วยการดับผัสสะด้วยมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรม ไม่ต้องทำอย่างอื่น แผ่เมตตาก็ไม่ต้องคิดจะไปแผ่หรอก ก็นิวรณ์ห้าไม่หลับแล้วท่านจะเอาอะไรไปให้ใคร ถูกไหมนิวรณ์ห้าไม่หลับ นิวรณ์ห้าต้องหลับท่านถึงจะแผ่เมตตาให้ผู้อื่นได้ไม่ต้องไปห่วงคนอื่นหรอกที่ผ่านมาก็ไม่ได้ห่วงอะไรนักหนาผมมาทำสมาธิจากจะห่วงคนนู้นคนนี้ก็เนี่ยมารเข้ามาสิงรู้หรอ อยากจะให้ท่านนู้นอยากจะให้มันหายไม่ได้ ตัวเองยังให้ตัวเองยังไม่ได้เลย เห็นไหมครับ เพราะนั้นตอนนี้หน้าที่ของผู้เดินมาคือดับผัสสะเท่านั้น ดับผัสสะอย่างเดียวเลยนะครับดับอย่างเดียว ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลย ดับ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 อะไรพูดขึ้นมาดับ ครูอาจารย์บอกไม่ให้ขยื่นไม่ให้ขยับกายก็นั่งตั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้า ตายให้มันตาย เป็นอะไรให้มันเป็น มันไม่มีทางหรอกชั่วโมงหนึ่งจะตาย นะครับ ต้องทนได้ต้องสู้ได้นะครับสัจจบารมีที่ตั้งไว้ความเพียรที่ตั้งไว้การปรารภความเพียร ต่อเนื่อง นะครับทั้งกลางคืนกลางวันต้องพยายามทำถ้าท่านไม่พยายามทำก็หมดปัญญาสอนเหมือนกัน เพราะครูบาอาจารย์ไม่รู้จะสอนยังไง สอนแล้วไม่ทำตามนี่ท่านสมยศก็ระงับการสอนไปแล้ว ปีหน้าค่อยว่ากัน ตอนนี้หยุดก่อนไม่ไหว บอกหนึ่งก็ไปทำสองสาม บอกหนึ่งก็ไปทำสองสามสี่ห้าเอาตามสบาย อยากทำอะไรก็ไปทำ นะครับ ตรงนี้ก็ระงับการสอนไปก่อน ถ้าท่านไปฟังคลิปแล้วท่านมีกำลังแล้วก็ปีหน้าค่อยว่ากัน แค่นั้นเองนะครับ นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าท่านชลิต ยังทำแบบนี้อีก ยังไม่สู้เขาอีก เราก็ไม่ไหวเนาะ เพราะว่าอะไรขี้แงไม่ได้นะครับขี้แงไม่ได้เป็นลูกแง่ไม่ได้ ต้อง กลับมาสู้เขาอย่าง ชาญฉลาด แล้วก็ต้องตั้งใจนะครับเพราะทุกท่านจะเหมือนกันครับสภาวะเดียวกันต้องทำงานเพราะเราเป็นอุบาสกอุบาสิกาเราอยู่หนึ่งในพุทธบริษัทสี่ พระองค์จึงใช้ สภาวะที่ให้ ในธรรมของพระองค์จึงใช้คำว่าพระสัตตบุรุษ เห็นไหมพระสัตตบุรุษ แต่ผู้สุผู้สุนีเวลาบรรลุนะพระองค์ก็ใช้คำว่าพระอรหันต์แต่ว่าต้องผ่านใน สภาวะที่พระองค์ทรงบัญญัติ ในพระสูตร พระองค์จึงใช้พระสัตตบุรุษเพื่อควบคุมระบบทั้งหมด จึงให้ใช้พระสัตตบุรุษ นะครับไม่ว่าจะเป็นองค์จักรสี่หรือองค์พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ใช่ไหมใช้องค์ธรรมของพระสัตตบุรุษทั้งนั้น ก็คือผู้บรรลุพระสัตตบุรุษก็คือพระอรหันต์นั่นแหละแต่พระองค์ยกย่องพระอรหันต์ขึ้นพระสัตตบุรุษขึ้นมาด้วยเพราะอะไรเพราะอยู่ในอุบาสกอุบาสิกาผู้ถือศีลห้า แต่ศีลห้าอย่างเดียวบรรลุธรรมไม่ได้เพราะมีแค่กายกับวาจา ไม่มีจิต จึงต้องไป ใช้สภาวะ มนสิการองค์กุศลกรรมที่พระองค์ให้มาด้วย เพื่อปฏิบัติจิต ในการชำระเพราะฉะนั้นศีลห้ากับ กุศลกรรมบถจึงต้องอยู่คู่กันเสมอ ถ้าท่านขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป ท่านก็บรรลุธรรมไม่ได้ ถ้าท่านเป็นอุบาสกอุบาสิกาแต่ถ้าท่านอยู่ในระบบภิกษุภิกษุณีท่านก็ไปถือศีล227 310นู่นทั้งนู้น เห็นไหมครับแต่อยู่ในระบบก็คือ พุทธบริษัทสี่ เพราะนั้นอุบาสกอุบาสิกาไม่จำเป็นต้องนุ่งขาวห่มขาวไง ก็อยู่กันอย่างเงี้ยแหละกิจการงานที่มีกันอยู่เนี่ยแหละ ทำงานกันไปปฏิบัติกันไปทำงานกันไป แต่มีความเสียเปรียบ ตรงไหนล่ะ หนึ่ง เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยกิจการงานเนี่ยท่านต้องหาเองหมด อาหารการกิน แต่ถ้าเป็นภิกษุเห็นไหมมีผู้มาถวายหมดเต็มไปหมด มีแค่ออกไปบิณฑบาต เห็นปะจะต่างกันตรงนี้แต่เราไม่ได้สร้างบุญมาทางนั้นกัน เห็นปะบุญเราสร้างมาแบบนี้เราก็ต้องทำแบบนี้เมื่อเราทำแบบนี้ได้เราบรรลุได้เช่นกัน เนี่ยสบายกว่าด้วย แต่เวลาทำลำบากกว่าไง เพราะมันต้องมีกิจการงาน ถูกไหม มี อาหารที่ต้องกินมีที่อยู่ มียารักษาโรค ต้องซื้อหมดนั่นก็คือก็ต้องทำงาน ใช่ไหมครับ ไม่เหมือนพระภิกษุแค่บิณฑบาตมีที่อยู่แล้ว ใช่ไหม มียารักษาโรค ใช่ไหมล่ะ มีเครื่องนุ่งห่มก็คือชุดของพระองค์ แต่พวกเราเป็นปกติหมดไง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเกิดมาแล้วนะปฏิเสธกรรมไม่ได้ นะครับปฏิเสธไม่ได้ เราก็ต้องทำแบบนี้แหละแล้วก็บรรลุแบบนี้แหละ เข้าใจอย่างท่านชลิตแซเบ้น้องบอล
เข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
เราต่อสู้ต่อไปนะอย่าย่อท้อ เพราะถ้าท่านย่อท้อเมื่อไหร่ก็เข้าช่องเขาแล้ว ไม่เหลือ
น้อมกราบขอโอกาสจากท่านอาจารย์
เชิญเชิญ
ครับระหว่างที่นั่งสมาธิถ้าเกิดข้าพเจ้าเกิดตัวงอนี้ข้าพเจ้าก็ไม่ขยับให้ตั้งกายตรงได้เหรอครับหรือว่าปล่อย
ต้องตั้งกายตรงถ้าท่านมีสัมปชัญญะเขาก็ตั้งกายตรงอยู่เขาไม่งอพอท่านเขายืดงอปึ้มลงไปท่านก็ต้องยืดขึ้นมาตรงนั้นไม่ได้ทำให้สภาวะวิญญาณเขาไปตั้งมั่นได้หรอก นั่นคือท่านมีสัมปชัญญะ พอเขาเกิดปุ๊บท่านยืดปุ๊บเขาเกิดปุ๊บท่านยืดปุ๊บ
แบบนี้คือไม่
ไม่ใช่ว่าเขา
เกี่ยวกับ
ลงไปจนสุดงอปู้ไปจนถึงเข่าแล้วจนหลับไปวูบแล้วถึงจะเกิดสัมปชัญญะไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นเป็นการรู้สึก ไม่ใช่สัมปชัญญะอันนั้นน่ะโดนมารเข้าสิงจนหมดแล้วนิวรณ์ห้าถล่มแหลกเละแล้ว
แบบนี้คือไม่ใช่สมาธิเคลื่อนใช่ไหมครับท่านอาจารย์เกิดการขยับตัว
ไม่ถ้าเป็นสภาวะที่ท่านกำลังทรงอยู่เนี่ยทรงสภาวะนั่งกั้งกายตรงดำรงสติมั่นเฉพาะหน้าทำกายตการนะครับตั้งจิตตั้งกายนะครับโดยธรรมชาติตัวเขาจะเริ่มงอลงท่านก็ยืดตัวขึ้นไปก็ในขณะที่ท่านยืดท่านก็ดับผัสสะ แต่ขณะที่ท่านงอตัวลงไปแล้วลงไปหลับท่านดับผัสสะเปล่า
ดับประสาท
ไม่ได้ดับนะท่านจะดับเข้าไปได้ไงถ้าท่านดับท่านลงไปด้วยท่านก็ขาดสัมปชัญญะไง ก็แสดงว่าอะไรดับลอยหน้าลอยตาดับไม่ได้สนใจไม่ได้อยู่ปลายจมูกถือว่าล้มเหลว ก็ท่านไม่ได้อยู่ปลายจมูก อะไรที่ไม่อยู่ปลายจมูกอ่ะล้มเหลวหมด ล้มเหลว ดับลอยหน้าลอยตาถามมันจะได้บุญไหมไม่ได้ได้แต่ความชำนาญเล็กๆน้อยๆก็ต้องกระแดง เหมือนกับท่านมีความชำนาญและท่านขับรถอ่ะท่านไม่จับพวงมาลัยหรือท่านกินขนมไปจับพวงมาลัยมือเดียว ฟังเพลงไป ใช่ไหมจับมือสาวไปหอมแก้มสาวไปป้อนขนมกันเอ้าทำไมได้อ่ะแต่ตอนใหม่ๆอ่ะโอ้โหจับสองมือเลยเท้าตานี่โอ้โหดูตรงเป๊ะดูกระจกซ้ายขวาหน้าหลัง พออยู่ไปเรื่อยๆประมาทไง ชำนาญแล้วประมาท เห็นยังพอชำนาญแล้วประมาท ก็รู้แล้วประมาท แต่มรรควิธีของพระองค์ไม่ใช่รู้แล้วประมาท ต้องรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ต้องรู้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับมันจะต่างกันนะ ถ้าท่านไม่รู้ปุ๊บท่านก็จะประมาททันทีท่านก็ถูกมารเข้าสิงทันที
ครับ
วิตกก็จะมาถล่มท่านทันทีวิจารณ์ก็ไม่มีแล้วหลับ เห็นไหมครับ เขาเวลางอตัวเขาไม่ได้แค่งอแป๊บเดียวเดี๋ยวเขางอปุ๊บเดี๋ยวเขาต้องหลับ เดี๋ยวเขาต้องเพลิน หรือท่านจะเถียง ว่าไม่จริง <laughs> จริงหรือเปล่า
น้อมกราบสาธุครับจริงครับ
นะยังไงท่านก็ต้องไปตามสภาวะมันหนีไม่พ้น มันเป็นอริยสัจทั้งหมดเป็นอริยสัจ นะบอกมาถึงเลยใช้คำว่ามันไม่สุภาพ นะครับเป็นอริยสัจ
ครับสาธุครับ
อ่ะมีคำถามอีกไหมล่ะ
ไม่มีคำถามแล้วครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
ก็สู้ต่อไปนะครับเพราะว่าเราจะต้องสู้กับเขาแบบนี้แหละต้องอยู่กับเขาแบบนี้แหละ แล้วก็ต้องบรรลุแบบนี้แหละ ไม่ได้มีทางออกจากหลักนี้เลย เพราะนั้นจะไปเปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์ไปเปรียบเทียบกับพระไม่ได้ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครอยู่กับท่านนี่แหละตัวท่านเองนั่นแหละเป็นผู้บรรลุ ผู้เดินมรรคเนี่ยก็เป็นผู้พาท่านไปบรรลุเอง เพราะฉะนั้นคนอื่นก็คนหนึ่ง เหมือนท่านบุญธิดาก็คือท่านบุญธิดา ท่านอาจารย์แต่ละท่านก็คือท่านอาจารย์ ไปเปรียบเทียบกันไม่ได้บุญสร้างไว้ไม่เหมือนกัน ใช่ไหม นั้นได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ได้อำนวยอวยพรให้ไปถึงพระนิพพานกันหมด ตอนนี้อยู่ที่ท่าน จะมีขันติบารมีแค่ไหนจะมีความเพียรแค่ไหน นะ เอาละนะถ้าไม่มีคำถามอะไรก็ขออนุญาตใช้ เวลากับท่าน น้องบอลเพียงแค่นี้นะชื่อจริงชื่ออะไรนะ
อลิซาเบธครับ
จำชื่อตัวเองได้ แต่อะไรนะครับ
เซเบครับ
นาเบจำได้เนาะ นึกว่าลืมไปแล้ว ท่านชาลิตแซ่เบน้องบอลผู้เดินบางในแบบปฐมฌาน อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
สาธุสู้ๆต่อไปครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบสาธุครับ